Talk a Bro
พูดคุยหลังดู Ultraman Trigger ตัวที่10
โอ้ย มาแล้วสำหรับ Ultraman Trigger ตอนที่ 10 หัวใจที่สั่นไหว
ตอนนี้เป็นยังไงครับพี่เกต
โอ้โห ในตอนนี้เนี่ยคือไม่ต้องพูดมากเลย เป็นตอนที่ดราก้อนของเราเนี่ยตกหลุมรักยูนะนั่นเอง
เรียกได้ว่าสั่นไหวตามชื่อตอน
โอ้โห เรียกว่าสั่นทั้งใจทั้งกาย จนดราก้อนเนี่ยต้องไป stalk ยูนะเลย เรียกว่ากลายเป็นไอหนุ่มโรคจิตกันไปเลยสำหรับดราก้อนในตอนนี้
เกาะกงดูยูนะ
ยังไม่พอนี่ดราก้อนของเรานี่ใส่ทุกท่าสำหรับคาเบด้ง back hug หรือลูบหัวนี่เรียกว่ามาครบ หวั่นไหวกันเลยทีเดียว แล้วพอจังหวะที่กำลังลูบหัวยูนะอยู่เนี่ย พวกอากิโตะเนี่ยมาช่วยแล้วบอกไม่ได้นี่มันผู้หญิงของฉันทำให้ดราก้อนนี่แบบอารมณ์เสียแล้วกระทืบพื้นเลยรัวๆตุบตับตุบตับตุบตับ จนทำให้สัตว์ประหลาดที่นอนอยู่ใต้ดินเนี่ย ขึ้นมาเลยสลากัส นอนอยู่ดีๆมีคนมากระทืบปลุกให้ตื่นซะอย่างนั้นโอ้โห
เรียกว่าสลักกัดนี่งงเป็นไก่ตาแตกอะไรวะ
บอกเฮ้ยอะไรวะนอนอยู่ดีนี่อยู่ดีพื้นสั่น ห้องสั่นไปหมดจนสุดท้ายนี่ก็ต้องให้ทิกเกอร์นี่มาจัดการกับซาลากัสเลยแต่ว่าพอใช้ร่าง power type เนี่ย ซาลากัสนี่โดนละรัวหมัด โดนไปจนกระเด็นไปแล้วเนี่ยจะไปทับยูนะกับอากิโตะแล้วแต่ว่าดราก้อนนี่มาโชว์เหนือเลยนิ้วเดียวรับเอาไว้แล้วโยนทิ้งไปแล้วหลังจากนั้นนี่ทิกเกอร์ของเราก็ได้จัดการกับซาลากัสลงได้อย่างง่ายดายดราก้อนเนี่ยบอกเลยว่าพวกมนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยความรัก แล้วก็เอาไอ้พลังนั้นอะมาปกป้องคนที่ตัวเองรักอีกทีนึงโอ้โหเรียกว่าเป็นวังวนแห่งพลัง
วังวนแห่งพลังไม่สิ้นสุดนะครับพลัง ตัวเอกหรือเปล่าอันนี้
แล้วเขาก็จากไปอย่างพระเอกสำหรับดราก้อนของเราในตอนนี้ จนสุดท้ายนี่ตอนสุดท้ายนี่แผ่นศิลาที่อากิโตะเก็บเอาไว้นี่เปิดหมดแล้วช่องสุดท้ายที่อยู่ซ้ายบนนี่เรียกว่าแตกออกมาแล้วทำให้เห็นภาพที่ซ่อนอยู่แล้วเป็นยักษ์แห่งความมืดตัวที่ 4 ที่สู้กับยูซาเลนั่นเองทริกเกอร์ดาร์ก โอ้โห
มาแล้วนะครับทริกเกอร์ดาร์ก
แล้วก็จบตอนกันเลยสำหรับตอนนี้ของ Ultraman Trigger โอ้โหเรียกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะตอนนี้แต่ตอนสุดท้ายนี่ทิ้งปมไว้แล้วสำหรับทริกเกอร์ดาร์ก
ก็จะขายขำกันทั้งตอนซะแล้ว
เขายังไม่ลืมที่จะทิ้งปมสำหรับอุลตร้าแมนในตอนนี้ แล้วในตอนหน้านี่เรียกว่าปรากฏตัวออกมาแล้วสำหรับ Ultraman Trigger ดาร์กนั่นเอง ซึ่งเขาจะปรากฏตัวออกมาได้ยังไงแล้วยังมีฉากที่เคนโกะนี่ไปต่อยกับทริกเกอร์ดาร์กอีก มันยังไงกันแน่ โอ้โห เรียกว่าเราต้องติดตามชมกันเลยสำหรับ Ultraman Trigger ตอนที่ 11 การปะทะกันของความมืดและแสงสว่าง
น่าดูสุดนะตอนหน้า
โอ้โหเรียกว่าน่าจะเข้มข้นและดราม่ามาแล้วสำหรับตอนต่อไปนะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Talk a Bro Ultraman Trigger ตอนที่ 10
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
แล้วกด Subscribe ด้วย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกดกระดิ่ง
น้อง มีความคิดเห็นยังไงกับตอนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ